สวัสดีครับนักเรียนก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การนับทีละสองทีละห้าทีละสิบและทีละหนึ่งร้อยนะครับ นักเรียนทุกคนพร้อมหรือยังครับเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราจะไปดู จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนนับและบอกจำนวนของสิ่งต่างๆโดยใช้การนับทีละสองทีละห้าทีละสิบหรือทีละหนึ่งร้อยนะครับ สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถแก้ปัญหาได้ สาม เพื่อให้นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ อันนี้คือจุดประสงค์นะครับจะมีอยู่สามข้อ ต่อไปนะครับคุณครูจะให้นักเรียนสังเกตภาพนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร เอาภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม และภาพที่สี่ นะครับ นักเรียนเห็นไหมครับภาพที่หนึ่ง ภาพที่สองภาพที่สามและภาพที่สี่แตกต่างกันอย่างไรครับ ถูกครับภาพที่หนึ่งเป็นการนับทีละสองภาพที่สองเป็นการนับทีละห้า ภาพที่สามเป็นการนับทีละสิบส่วนภาพที่สี่เป็นการนับทีละหนึ่งร้อยครับเก่งครับ การนับทีละสองนะครับเห็นไหมครับคุณครูมีอยู่สอง นักเรียนให้มาอีกสองเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นสี่ นักเรียนให้มาอีกสองครับ เป็นหก ได้มาอีกสองเป็น แปด ได้อีกสองครับเป็นสิบถูกครับ ต่อไปเป็นการนับทีละห้านะครับ มีอยู่ห้า ได้มาอีกห้าเป็น สิบถูกต้องครับสิบ เป็นเท่าไหร่ครับ สิบห้า ครับสิบห้า สิบห้าได้มาอีกห้าเป็น ยี่สิบ ได้มาอีกห้าเป็นยี่สิบห้า ได้มาอีกห้าครับเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นสามสิบอันนี้คือการนับทีละห้านะครับ ต่อไปไปดูการนับทีละสิบนะครับ มีอยู่สิบ ได้มาอีกสิบเป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ต่อไปนะครับดูการนับทีละหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้นะครับครูมีอยู่เงินอยู่หนึ่งร้อย เก็บไว้ได้อีกหนึ่งร้อยเป็นเท่าไหร่ครับ สองร้อยถูกต้องครับ เก็บไว้อีกหนึ่งร้อย เป็นเท่าไหร่ครับ สามร้อยเก่งมากครับนี่คือการนับทีละร้อยมีอยู่หนึ่งร้อย ได้มาอีกหนึ่งร้อยได้มาอีกหนึ่งร้อยคุณครูเก็บทุกวันเลยครับเห็นไหมครับวันละหนึ่งร้อยสามวันครูก็มีเงินแล้วสามร้อยนะครับ อันนี้คือสรุปนะครับการนับเพิ่มทีละสอง ทีละห้าทีละสิบและทีละหนึ่งร้อยคือการนับเพิ่มจำนวนเป็นหมู่หมู่ละเท่ากันทำให้นับได้เร็วขึ้นนะครับ หลังจากจบสรุปเดี๋ยวคุณครูจะมีแบบฝึกให้นักเรียนทำนะครับ เหลือใบงานนะครับเห็นไหมครับ คุณครูจะนักเรียนทำใบงานนะครับทำเสร็จแล้ว ค่อยมาส่งตอนเปิดเทอมนะครับ นี่นะครับคือใบงานที่นักเรียนต้องทำเอาให้นักเรียนเติม จำนวนที่หายไปนะครับ จำนวนครั้งที่นับทีละสอง นักเรียนก็นับแล้วก็เติมตัวที่หายไปนะครับ เอานะครับนักเรียนครับวันนี้ก็หมดชั่วโมงแล้วนะครับ เก็บของให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมนะครับให้ทำการบ้าน ค่อยมาส่งครูตอนเปิดเทอมนะครับ ในชั่วโมงนี้ก็สวัสดีครับ